ดีที่สุด แต่บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยงั้นผมมันเบสอะอยากได้เสียงเบสไม่เกี่ยว เวลาเราวางที่เสียงกลางของตู้เบสเนี่ยเราจะได้ low mid นิ้ว การกระทบสายอะไรทุกอย่างมาชัดนั่นคือโครงสร้างของเบสหลายๆคนวางไมโครโฟน อาจจะไม่ได้วางไมโครโฟนสำหรับตู้เบสจริงๆนะครับบางคนใช้วิธีไลน์ก็คือต่อเข้า mix ซึ่งก็ใช้ได้ผลดีนะครับใช้ได้ผลดีนะครับดังนั้นเราจะดูใช้กับไมโครโฟนว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็เพิ่งฟังเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอ เบาหน้าตู้เบสตรงนี้ โอเค เปิด PA ได้เลยครับเบส สำหรับผมแบบนี้ซาวโอเคแล้ว คราวนี้เราฟังนะครับเราใช้ไมโครโฟนตัวนี้ No EQ เหมือนกัน จับไปที่ตรง center ของดอกลำโพงตรงนี้จะเห็นนะครับมีความชัดเจนของมัน เดี๋ยวผมจะให้ เบสเดินก่อนตามด้วยมือกลองนะครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วยกีตาร์นะครับ